มันเหมือนแบบว่าตำส้มตำให้กินนะทุกคน เพิ่งจะรู้ในแมคโดนัลด์มีส้มตำขายด้วยนะ เขาเรียกส้มตำเชค เซตนี้จาก หนึ่งร้อยสิบ บาท เหลือแค่ เก้าสิบเก้า มีคูปองใน Delivery นะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะทุกคน กลิ่นเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยทุกคน ว้าว นี่ทุกคนขยับเสร็จก็จะประมาณนี้ เขามีถั่วด้วยนะทุกคน เปรี้ยวนำเลยนะครับ เส้นแครอทนี่มีพอๆกับเส้นมะละกอแล้วนะทุกคน มะเขือเทศก็มี อืม ผมว่าส้มตำอันนี้มันเหมือนแบบว่าตำส้มตำให้ฝรั่งกินนะทุกคน และอีกอย่างที่อยู่ในเมนูนี้นะ เลือกไก่ได้หนึ่งชิ้น ผมเลือกมาเป็นไก่ซีดซาร์คือในภาพตัวอย่างมันแบบแดงแบบวิ่งแซบเลยนะทุกคน แต่ดูของจริงคือแบบแดงแค่นี้เหรอ ไม่รู้ว่าเขาส่งมาเผ็ดหรือยังไงนะ มันก็มีความซีดนิดๆ คือเป็นส้มตำที่เหมาะกับฝรั่งเนาะ